ได้รับเครื่องสะสมบุญแล้วค่ะ ดีใจมากค่ะ จะสะสมบุญให้มากๆ สาธุสัมมาอรหัง ค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญและดีใจด้วยนะคะ ก็ให้ตั้งใจนะคะ สะสมบุญสร้างบารมีให้เต็มที่เต็มกำลังเลยนะคะ จะได้หนุนชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ คำว่าสัมมาอรหังเป็นพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์และสูงส่งนะคะ ท่องทุกครั้งได้บุญทุกครั้ง ท่องทุกครั้งจิตสว่างทุกครั้ง ชีวิตค่อยๆดีขึ้นเป็นอัศจรรย์ค่ะ ก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่เป็นกุศลทุกประการเลยนะคะ เมื่อเรานะคะได้เริ่มท่องสัมมาอรหังนะคะ เท่ากับว่าเราเนี่ยได้เชื่อมกระแสบุญกระแสบารมีกับพระนิพพานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำให้ดึงดูดค่ะสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนดีๆนะคะ สภาพแวดล้อมดีๆ งานดีๆนะคะ แล้วก็ดึงดูดทรัพย์ในทางโลกนะคะ ทั้งโลกียทรัพย์และอริยทรัพย์ด้วยนะคะ ทีเนี้ยพอเวลาเราสั่งสมนะคะ เราก็ต้องใช้เวลาค่ะ ค่อยๆทับทวีไปเรื่อยๆนะคะ พอเราสะสมสัมมาอรหังมากๆ ก็จะมีพลังและมีกำลังในการดึงดูดนะคะ สิ่งที่ดีมากยิ่งๆขึ้นไปอีกค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญด้วยมากๆเลยนะคะ สาธุค่ะ